iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือแอค Khajochi ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast นะครับกับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ Khajochi วันนี้วันพุธนะครับเราเป็น Wednesday News เราจะพูดถึงข่าวเกี่ยวกับวงการการทำคอนเทนต์นะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้มี มาฝากกัน 3 ข่าวนะครับเรื่องแรกก็คือ Facebook เตรียมเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอใหม่แล้วก็ แบรนด์และเอเจนซี่และทุกคนนะครับเตรียมต้อนรับกับหน้าจอแบบใหม่แล้วก็ไซส์ของภาพใหม่ๆที่เราจะต้องเปลี่ยนกันใหม่หมดเลยนะครับ ข่าวที่2คือเกี่ยวกับ การปรับตัวของวงการสื่อในประเทศไทยว่าช่วงโควิดเนี่ยก็เริ่มมีการจัดอีเวนท์ที่เป็นไลฟ์มากขึ้นนะครับเรามาดูว่าช่วงนี้มีใครทำไลฟ์อะไรกันบ้างที่น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายคือวงการของบันเทิงนะครับก็มีตัวอย่างเป็น case study ของทางเกาหลีว่าเขาจัดคอนเสิร์ตแบบ ช่วงโควิดเนี่ยจัดแบบไหนให้มันเจ๋งให้มัน cool ให้มันเท่นะครับเพื่อเป็น case study กับวงการ ออนไลน์เมืองไทยเนาะว่าถ้าเราจะจัดคอนเสิร์ตแบบเขาบ้างนะครับเราควรจะยึดตัวนี้เป็น reference ยังไงมาที่ข่าวแรกก่อนนะครับทาง Facebook มีการประกาศกับทาง Official Blog ของเขานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ของหน้าจอ Facebook ในเว็บไซต์ใหม่นะครับจริงๆข่าวนี้ Facebook ประกาศมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าจะมีการออกแบบหน้าจอเว็บแบบใหม่ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ระหว่างทางนะครับ มาปีนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่เขาจะเปิดให้ทุกคนได้ใช้นะครับโดย Facebook ประกาศว่าภายในสัปดาห์นี้ทุกคนจะได้ใช้ดีไซน์ใหม่ นะครับซึ่งดีไซน์ใหม่เนี่ยของ Facebook ก็จะมีไฮไลท์คือ จะมีโหมดที่เป็น Dark Mode นะครับก็คือสามารถปรับหน้าจอให้เป็น สีดำได้แล้วก็ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มี UI ใหม่ที่ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับในแอปพลิเคชัน มากขึ้นนะครับมีการปรับแท็บใหม่มีอะไรหลายอย่าง ข่าวดีก็คือเว็บไซต์จะโหลดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ไวแล้วก็มันเหมือนใช้แอปที่เราปกติถ้าเราใช้แอป Facebook เนี่ยเราจะเปิดแท็บ ไปดูเกมไปดูกรุ๊ปไปดู Marketplace ไปดู Watch ได้ง่ายมากนะครับแต่พอใช้เป็นเว็บไซต์เนี่ยเราจะไม่ค่อยเปิดไปแท็บอื่นนอกจากแท็บของ Newsfeed นะครับ Facebook ดีไซน์ใหม่เนี่ยจะพยายามผลักดันให้เราไปกดแท็บอื่นๆมากขึ้นแปลว่าคุณอาจจะได้อ่าน คอนเทนต์มากขึ้นข่าวดีก็คือคอนเทนต์ที่เราทำจะมีคนชมอาจจะมากขึ้นนะครับข่าวร้ายก็คือ ดีไซน์ใหม่เนี่ยมาพร้อมกับ ratio ใหม่การวางไซส์ของรูปใหม่การจัดวางแบบใหม่นะครับซึ่งเท่าที่ผม สำรวจคร่าวๆเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะการทำ photo album นะครับปกติเราวาง photo album ใน Facebook เนี่ยก็จะมีอยู่ ฮิตๆกันอยู่2แบบนะครับคือแบบปกที่เป็นแนวนอนแล้วก็ข้างล่างเป็นภาพ 3-4 ใบนะครับที่มากับอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบ square หมดเลยก็คือใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมันก็จะวางเป็นสี่เหลี่ยมบนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวานะครับพอมาเป็นดีไซน์ใหม่เนี่ย เข้าใจว่า Facebook พยายามให้เห็น พร้อมกันทีเดียว5ภาพนะครับคือจากเดิมเราวางภาพชุดเนี่ยมันจะมีแค่4ใบใช่ไหมครับมีข้างบนสมมติภาพชุดข้างบนเป็นแนวนอนเห็นข้างบนเป็นแนวนอนแล้วก็ข้างล่างอีก3ใบนะครับของใหม่เนี่ยจะกลายเป็นข้างบนเนี่ยจะเห็น2ใบภาพนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยจะเห็นภาพ3ใบ โดยที่ทั้งหมดจัดวางอยู่ในพื้นที่กรอบเดียวกันนะครับ พูดทาง Podcast อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ก็เชื่อว่า พอดีไซน์ใหม่มาทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ย ภาพ photo album มันเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นิยมเอา texture มาวางในภาพที่1แล้วก็แบบวางเต็มเลยซ้ายขวาเนี่ยมันเริ่มจะไม่พอแล้วนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีวางแบบใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ผมว่าก็ เชื่อว่าต้องปรับตัวกันทุกเพจทุกเว็บนะครับ มาที่ข่าวที่2นะครับเป็นเรื่องของการจัด อีเวนต์ในไทยคือช่วงนี้ แน่นอนว่ารัฐบาลก็มีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นนะครับอย่างข่าวล่าสุดวันนี้ก็คือไม่มีผู้ป่วยเพิ่มเลย แม้แต่คนเดียวนะครับในประเทศไทยซึ่งเป็นข่าวดีมากๆแล้วก็จะเริ่มมีการเตรียมเปิดห้าง เปิดสถานที่ต่างๆให้คนกลับไปใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะครับ ก็แต่ครั้งนี้ครั้งนั้นเนี่ยการจัดอีเวนต์ก็ยังคงไม่สามารถจัดได้อยู่ดีนะครับก็มีหลายเว็บที่หลายสื่อที่เริ่มเปลี่ยนรูปแบบการจัดอีเวนต์มาเป็นออนไลน์แล้วก็ เริ่มมีการขายบัตรเริ่มมีการจัดที่เป็นรูปแบบของ commercial มากขึ้นนะครับอย่างของ The Standard นะครับก็มีการจัดEconomic Forum นะครับก็คือ พูดถึงชีวิตหลังโควิดว่า จะเป็นยังไงบ้างโดยที่ โหมีแขกรับเชิญเยอะมากนะครับ ประมาณเกือบ 20-30 คนนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ในแวดวงธุรกิจประเทศไทยนะครับแถมอีเวนต์เนี่ยจัด3วันเลยนะครับก็คือ29 30 31และการเข้าชมเนี่ยก็เข้าชมผ่านทาง Zoom นะครับโดยที่ อีเวนต์เนี้ยขายบัตรด้วยนะครับเป็นบัตรราคาปกติก็คือ1,500 บาทต่อวันนะครับถ้าซื้อ3วันก็คือ 3,900 บาทนะครับแล้วก็มีบัตรราคานักศึกษา บัตรราคาพิเศษนะครับสำหรับองค์กรเพราะงั้น อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการจัดอีเวนท์ที่ ผมว่าก็น่าสนใจนะครับหรืออย่างทางไนลอนก็มีทำไลฟ์สดๆนะครับก็เชิญศิลปินมาไลฟ์ตั้งแต่บ่าย 2จน 2 ทุ่มนะครับแล้วก็มีให้คนเนี่ยมาช่วยกันบริจาคเงินนะครับก็มีหลายวงเลยที่มาเล่นแล้วก็ มีสปอนเซอร์เข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายธุรกิจเนี่ยคือธุรกิจสื่อกับการจัดอีเวนต์เป็นของคู่กันเนาะนะครับ ก็เริ่มจะมองหา รูปแบบใหม่ๆในการนำเสนอเพื่อ ตอบโจทย์ในช่วงโควิดเหมือนกันนะครับพวกเวิร์กช็อปสัมมนาอีเวนต์ต่างๆก็ เริ่มมีรูปแบบของออนไลน์มากขึ้นนะครับ มาข่าวสุดท้ายครับอันนี้ผมชอบมากเลยเป็น case study จากที่เกาหลีนะครับคือเกาหลีเนี่ยอุตสาหกรรมที่เขาเฟื่องฟูมากๆก็คืออุตสาหกรรมบันเทิงนะครับโดยเฉพาะการจัดคอนเสิร์ตซึ่ง พอมีช่วงโควิดเนี่ย แน่นอนว่าการจำกัดคนเข้ามาชม ในคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่สามารถจัดในรูปแบบเดิมได้อีกนะครับคือสมมุติคุณเช่าฮอลล์ วันละเป็นหลายล้านบาทเนี่ยแต่ว่าต้องให้คนนั่งที่เว้นที่เนี่ยโอ้มัน ไม่คุ้มแน่ๆกับการจ่ายบัตรเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็ ตัวอย่างนี้คือทางวงชื่อ NCT Dream นะครับโชว์คอนเสิร์ตโดยที่ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Beyond Live นะครับ Beyond Live เนี่ย เป็นโปรเจกต์ของทางค่าย SM Town นะครับเป็นค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ของที่เกาหลีเขาก็จัดรูปแบบคอนเสิร์ตแล้วก็มีศิลปินมาอย่างวง NCT วง Super Junior นะครับแล้วก็จะสลับกันไป โดยที่รูปแบบการทำไลฟ์เนี่ย น่าสนใจมากที่ว่าศิลปินเนี่ย ก็จะแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีนะครับ ส่วนผู้ชมเนี่ยก็จะชมจากทางบ้านแต่มันไม่ใช่ชมเฉยๆนะครับ เป็นการชมผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็ทางเว็บที่จะมีการนำภาพของท่านผู้ชมเนี่ย ไปขึ้นบนจอด้วยนะครับภาพที่ผมเห็นก็คือวงศิลปินเนี่ยอยู่บนกลางเวทีแต่ว่าข้างหลังเวทีเนี่ยครับเป็นจอที่เป็นจอแบบใหญ่มากๆแล้วก็เป็นจอแบบข้างหลังแล้วก็มีจอทางซ้ายจอทางขวาแทบจะล้อมรอบศิลปินเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพของท่านผู้ชมเนี่ย ที่กำลังชมสดอยู่เนี่ยครับ โผล่ขึ้นมาบนจอนะครับบางคนก็ชูป้ายไฟบางคนก็ ชู สัญลักษณ์ให้ cheer up นะครับแล้วก็ ภาพที่ออกมามันดูอลังการมากๆนะครับรวมถึง ข้างหน้าของเวทีเนี่ยปกติเวทีก็จะมีข้างหน้าก็จะมีคนดูใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่มีคนดู ทาง SM Town เนี่ยก็ทำเป็นป้ายไฟทำเป็นเหมือนกับ แท่งไฟนะครับมาวางเรียงกันไว้ โดยที่แท่งไฟเนี่ย คนที่เป็นผู้ชมเนี่ยครับ จะเป็นเสมือนกับเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมหนึ่งคนที่คอนเน็กเข้ามานะครับแล้วก็มันจะมีการกระพริบมีการขยับได้ด้วยนะครับเพราะงั้นคนดูที่เข้ามาชมเนี่ยเขาไม่ได้แค่ชมผ่านทางไลฟ์เฉยๆเขาเหมือนจะมีส่วนร่วม กับในคอนเสิร์ตนั้นๆด้วยรวมถึงมีการเลือกผู้โชคดีที่ชมไลฟ์นะครับ ให้สามารถเข้ามา เหมือนกับพูดคุยกับศิลปิน ในคอนเสิร์ตได้ด้วยนะครับมีการจับขึ้นจอใหญ่มีการพูดให้พูดคำถามแล้วก็ศิลปินก็ตอบนะครับอาจจะไม่กี่คำถาม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ Lucky Draw แล้วก็ผมว่ามันน่ารักดีทำให้การทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีมิติมีมุมมองที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับศิลปินไทยหลายวงอาจจะลองปรับไปใช้ก็ได้นะครับอย่างล่าสุดก็มีอย่างคอนเสิร์ตของคุณสแตมนะครับที่จะจัดแล้วก็ขายบัตรด้วยแล้วก็ขายบัตรหมดแล้วนะครับอย่างว่องไว ผมว่าก็เป็น มิติใหม่แล้วก็เชื่อว่าต่อไปมันอาจจะเป็น new normal หรือเปล่าในการชมคอนเสิร์ตรูปแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมเอ็มขจร เจริญพนิษฐ์ลาไปก่อนติดตาม iCreator Podcast ได้ผ่านทาง Spotify YouTube แล้วก็ GetTalks Podcast นะครับถ้าชอบอย่าลืม Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็แชร์หรือคอมเมนต์กันได้วันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ